สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับคุณกิติกรนันทวงศ์และดิฉันวัฒนีสกกลางค่ะ
ครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ กับข่าวที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดการแถลงข่าวเรื่องการจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้นะครับได้มอบหมายให้สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานไปสรุปบทเรียนการจัดซื้อและดูข้อดีข้อเสีย เพื่อนำมาวางแผนในการจัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนในปีที่ผ่านมานะครับ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายจาตุรนต์ฉายแสงกันครับ
เรื่องแท็บเล็ตนะครับ จะ ชี้แจงสถานะล่าสุดของ การจัดหาแท็บเล็ตปีห้าหกเสียก่อนครับ โดยสรุปสำหรับ โซนหนึ่งโซนสอง จะมีการ เริ่มประกวดราคาใหม่ นะครับ โดย คาดว่าจะประกาศประกวดราคาใหม่เสนอราคาใน วันที่ ยี่สิบ กุมภา กระบวนการก็จะเป็นยี่สิบกุมภาถึง ยี่สิบมีนา หลังจากนั้นคณะกรรมการจัดซื้อตรวจสอบทางเทคนิคยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้ามีนา แล้วก็จะมีทำ e-auction ในวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนา หลังจากนั้นก็ มีการพิจารณาผลประกาศผลและ คาดว่าจะลงนามในสัญญาจัดซื้อในวันที่หนึ่งเมษายน ซึ่งก็จะส่งของถึงจุดตรวจรับและมีกรรมการตรวจรับ ในช่วงวันที่ห้าพฤษภาถึงสามสิบมิถุนายน นะครับก็คือ ส่งของถึง ปลายทางได้ถึงนักเรียนได้ ภายในวันที่สามสิบมิถุนา ในส่วนของ โซนสามซึ่ง เดิมมี การ พิจารณายกเลิกประกวดราคา ของโซนสาม และต่อมามีการ อุทธรณ์นะครับ ล่าสุดคณะกรรมการประกวดราคาได้พิจารณา แล้ว ไม่พบหลักฐานใดที่บ่งชี้ว่าบริษัท ทั้งสองแสดงเจตจำนงที่จะไม่แข่งขันราคากัน และเข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับการเสนอ ราคาต่อหน่วยงานของรัฐพศสองห้าสี่สองมาตราสิบนะครับ พิจารณาแล้วคณะกรรมการประกวดราคาเห็นสมควรให้ดำเนินการจัดซื้อในโซนที่สาม ต่อไป ซึ่ง จะมีการลงนามในสัญญาจัดซื้อภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ และส่งของถึงจุดตรวจรับตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนถึง สามสิบ มิถุนายน ส่วนโซนสี่ จะมีการส่งของงวดแรกภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ และจะมีการส่งแผนการส่งของ ก็คือจะมีการจะต้องรอแจ้งแผนการส่งของใหม่นะครับซึ่งก็คาดว่า น่าจะ ทั้งหมดน่าจะแล้วเสร็จกว่า เร็วกว่าโซน โซนอื่น ในส่วนของปีงบประมาณห้าเจ็ด ขณะนี้ก็ ผมได้ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เฉพาะผมนะคณะกรรมการนโยบายเนี่ยได้ มอบให้ทางสพท ไป สรุปบทเรียน การจัดซื้อรวมทั้งการใช้ แท็บเล็ตเพื่อดูข้อดีข้อเสียต่างๆและจะได้มีการมาวางแผนในการจัดซื้อ เพื่อให้ ได้ประโยชน์เต็มที่และป้องกันความ ล่าช้าเสียหายนะครับ ก็จะมีการ เสนอแผนการดำเนินการต่อคณะกรรมการนโยบาย ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้และมีการ จัดทำร่าง คุณลักษณะและขอบเขตงานคือ ที โอ อาร์ ในวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มีนา เสนอร่างคุณสมบัติสเปคและขอบเขตงานต่อคณะกรรมการบริหารภายในวันที่ สิบ มีนา แล้วก็สุดท้ายก็จะไปเสนอร่างคุณลักษณะสเปคและขอบเขตงาน ที โอ อาร์ ต่อคณะกรรมการบริหารเพื่อให้ความเห็นชอบ ในวันที่ ยี่สิบ มีนาก็ ในเวลานี้เท่าที่คาดการจะมี e-auction ในวันประมาณวันที่ สิบห้า เมษายนแล้วก็ ส่งของถึงจุดตรวจรับกรรมการตรวจและกรรมการตรวจรับ ในช่วงปลายพฤษภาถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ในขณะนี้ก็จะต้องเร่งให้ คณะที่รับผิดชอบนะครับนะครับ เอ่อเร่งดำเนินการให้ ได้ทันตามกำหนดตามแผนที่ผมได้ ชี้แจงไปนี้ และที่สำคัญก็คือ นอกจากป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้น อย่างในอดีตแล้วเนี่ยที่สำคัญก็เป็นเรื่อง เอ่อต้องมาดูแลเรื่อง คอนเทนต์เรื่องการที่จะทำอย่างไรให้ ครูนักเรียนสามารถใช้ประโยชน์ จากแท็บเล็ตได้เต็มที่
ประเทศไทยเตรียมเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมสภารัฐมนตรีแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือสภาซีเมกนะครับครั้งที่ สี่สิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะจัดขึ้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ นายจาตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสขององค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ ซีมิโอ ครั้งที่ สามสิบหก พร้อมทั้งมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศจากโครงการประกวดระดับภูมิภาคซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างองค์การ ซีมิโอ กับรัฐบาลแคนาดา ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น ที่โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน กรุงเทพมหานคร โดยในครั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าการประชุม ซีมิโอ High Officials Meeting คือเวทีกำหนดนโยบายและแนวทางการปฏิบัติเพื่อการพัฒนาการจัดการศึกษาเพื่อปวงชนระหว่างประเทศสมาชิก ซีมิโอ ทั้ง สิบเอ็ด ประเทศ อันจะนำไปสู่การพัฒนาด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวัฒนธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ประเทศไทยกำลังเตรียมจะจัดเป็นเจ้าภาพการจัดการประชุมสภารัฐมนตรีแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือสภาซีเมกครั้งที่ สี่สิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยได้วางกรอบวาระการอภิปรายการประชุมไว้หลายประเด็นซึ่งประกอบด้วยแผนการจัดการศึกษาของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายหลังปี สองพันสิบห้า รายงานผลการการดำเนินโครงการจัดการศึกษาสำหรับกลุ่มด้อยโอกาสในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โครงการความร่วมมือพัฒนาครูและการสอนเพื่อส่งเสริมความเข้าใจทางวัฒนธรรมที่แตกต่างสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นต้นครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการหยิบยกเรื่องการเพิ่มสัดส่วนจำนวนผู้เรียนสายอาชีวศึกษามาเป็นประเด็นหารือในการประชุมผู้บริหารระดับสูงด้านการศึกษาของ ซีมิโอ หวังนำเสนอข้อแลกเปลี่ยนมาเป็นแนวทางพัฒนาร่วมกันของทั้ง สิบเอ็ด ประเทศค่ะ ภายหลังการเป็นประธานเปิดการประชุมผู้บริหารระดับสูงด้านการศึกษา สิบเอ็ด ประเทศของ ซีมิโอ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่ากระทรวงศึกษาธิการของไทยได้กำหนดนโยบายเพิ่มอัตราจำนวนผู้เรียนสายอาชีวศึกษาให้มากขึ้นอย่างต่อเนื่องจากเดิมร้อยละสี่สิบต่อหกสิบเป็นร้อยละห้าสิบต่อห้าสิบและมีเป้าหมายที่จะเพิ่มสัดส่วนเป็นร้อยละหกสิบต่อสี่สิบในอนาคตโดยในขณะนี้กำลังดำเนินการปรับปรุงมาตรฐานวิชาชีพและวุฒิการศึกษาของการศึกษาสายอาชีวศึกษา เพื่อให้ประเทศไทยสามารถผลิตผู้ที่มีทักษะฝีมือทางวิชาชีพที่มีศักยภาพให้สูงขึ้น ตลอดจนตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานภาคอุตสาหกรรม รวมถึงภาคการเกษตร ทั้งนี้ที่ผ่านมาประเทศไทยและประเทศสมาชิกอาเซียนกำลังประสบปัญหาเช่นเดียวกัน คือการขาดแคลนกำลังคนด้านอาชีวศึกษาเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมการผลิต เนื่องจากผู้เรียนส่วนใหญ่สนใจเรียนในสายสามัญมากกว่า ดังนั้นในการประชุมครั้งนี้จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน เกี่ยวกับการยกระดับคุณภาพการศึกษาด้านอาชีวศึกษา ให้ตรงกับความต้องการของภาคการผลิต เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ผู้เรียนหันมาเรียนสายอาชีวศึกษามากขึ้น ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการประชุม ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิบเอ็ด ประเทศ เพื่อร่วมกันคัดเลือกครูผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตลูกศิษย์เข้ารับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้านักการศึกษาของไทย ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ค่ะ นางสุทธศรีวงศ์สมาน ปลัดกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมปลัดกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิบเอ็ด ประเทศ ประกอบด้วย ประเทศไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ลาว กัมพูชา พม่า บรูไน และติมอร์เลสเต โดยมีการพิจารณาเรื่องการคัดเลือกครูผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตลูกศิษย์ โดยให้ทุกประเทศเสนอรายชื่อครูประเทศละหนึ่งคน เพื่อรับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จเจ้าฟ้านักการศึกษา ปลัดกระทรวงศึกษาธิการกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าสำหรับการมอบรางวัลครั้งนี้จะนำไปสู่การพัฒนาครูเพื่อเป้าหมายการปฏิรูปการศึกษาของไทยและประเทศสมาชิกอาเซียนในหลายมิติ โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับคุณภาพของครูที่สะท้อนถึงคุณภาพของผู้เรียน ด้านดร.กฤษณพงศ์กีรติกร ประธานกรรมการดำเนินงานรางวัล รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีกล่าวว่า หลักเกณฑ์ในการคัดเลือกผู้ที่ได้รับรางวัลจะประกอบไปด้วย หนึ่งครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิตให้กับลูกศิษย์ และ สอง ครูที่มีผลงาน ซึ่งสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนครูได้ทำงานเพื่อลูกศิษย์ จากนั้นให้ประเทศสมาชิกอาเซียนกำหนดหลักเกณฑ์รายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละประเทศ เพื่อคัดสรรครูเสนอชื่อมาประเทศละหนึ่งรางวัล สำหรับประเทศไทย ครูที่จะได้รับการเสนอชื่อจะมาจาก สาม ส่วนคือ หนึ่ง หน่วยงานรัฐ องค์กรเอกชน สมาคมวิชาการวิชาชีพที่คัดเลือกครูดีเด่นในระดับชาติ สอง การคัดเลือกโดยกลไกระดับจังหวัดทุกจังหวัด จากรายชื่อที่หน่วยงานและองค์กรในจังหวัด และ สาม เสนอโดยลูกศิษย์ที่ตระหนักและประทับใจถึงบทบาทครูที่เปลี่ยนชีวิตของตนในทางที่ดีขึ้น ทั้งนี้จะเริ่มกระบวนการคัดเลือกผู้ได้ที่ได้รับรางวัลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อรับพระราชทานเหรียญรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประกาศนียบัตร และเงินรางวัล หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ ในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา
องค์การค้าสกสคมั่นใจว่าจะสามารถผลิตหนังสือเรียนให้แล้วเสร็จทันเปิดเทอมนี้แน่นอนครับ นางสุทธศรีวงศ์สมาน ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการ การบริหารองค์การค้าสกสคครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งที่ประชุมรับทราบว่าการจัดพิมพ์หนังสือเรียนสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโดยกำหนดปฏิทินการจัดซื้อและการจัดส่งหนังสือเรียนในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร้านค้าแจ้งรายการให้โรงเรียนในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมทั้งให้สพฐ.ทบทวนรายการหนังสือที่เผยแพร่ในเว็บไซต์ของสพฐ.ที่ให้โรงเรียนได้เลือกซื้อ ทั้งนี้เพื่อให้หนังสือมีความทันสมัยตรงกับความเป็นจริงรวมทั้งแก้ปัญหาหนังสือเรียนล้าสมัยและเกิดการสั่งหนังสือที่ไม่มีการพิมพ์หรือไม่มีการใช้ นอกจากนั้นที่ประชุมได้รับทราบการลงนามข้อตกลงความร่วมมือด้านธุรกิจระหว่างสำนักงานลูกเสือที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องจากองค์การค้าของสกสคพร้อมทั้งขอความร่วมมือกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้โรงเรียนซื้อสินค้าลูกเสือที่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องจากองค์การค้าของสกสคโดยตรงและเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับโรงเรียนนักเรียนผู้ปกครองและบุคลากรทางการลูกเสือองค์การค้าของสกสคได้เปิดเว็บไซต์เพื่อการสั่งซื้อคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยสคูลช็อป ดอท คอม ครับ ครับไปต่อกันที่แรลลี่สมานฉันท์สร้างความสัมพันธ์เครือข่ายลูกเสือ Scouting Friendship Rally สองพันสิบสี่ กันครับ นายสุภกรวงศ์ปราดรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการและเลขาธิการสำนักงานลูกเสือแห่งชาติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแรลลี่สมานฉันท์สร้างความสัมพันธ์เครือข่ายลูกเสือ Scouting Friendship Rally สองพันสิบสี่ โดยโครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งในการขับเคลื่อนกิจการลูกเสือภายใต้นโยบาย หนึ่งเดือน หนึ่งกิจกรรม และเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นรองรับนโยบายและเป้าหมายของกระทรวงศึกษาธิการในการปฏิรูปการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีคุณธรรมจริยธรรม และมีรูปแบบความเป็นไทยที่สมบูรณ์ รวมทั้งการแลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์ซึ่งกันและกัน เพื่อนำไปบูรณาการและพัฒนาการการทำงานขององค์กรอย่างเป็นระบบ และเตรียมความพร้อมของบุคลากรทางการลูกเสือสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด โครงการแรลลี่สมานฉันท์สร้างความสัมพันธ์เครือข่ายลูกเสือ Scouting Friendship Rally สองพันสิบสี่ นี้มีหน่วยงานต่างๆได้เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบหก ทีม รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน โดยได้รับความร่วมมือจากองค์กรภาคีเครือข่ายหลายองค์กรดังนี้ สมาคมลูกเสือแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา สมาคมเยาวชน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานกศน สำนักงานลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนเป็นต้นครับ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบสาม เพื่อส่งเสริมและสร้างโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกถึงการมีความรู้ความสามารถอย่างสร้างสรรค์ค่ะ นายอภิชาติจีรวุฒิเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานเปิดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายใต้แนวคิดสุดยอดเด็กไทยคิดไกลคิดเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรมซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ความสามารถพัฒนาตนเองอย่างรอบด้านและแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ผ่านกิจกรรมต่างๆอาทิการประกวดการแข่งขันทักษะวิชาการและการแสดงของสุดยอดเด็กไทยรวมกว่า ยี่สิบเอ็ด โซน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ Challenger หนึ่งถึงสาม เมืองทองธานีทั้งนี้ยังส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนาการเรียนการสอนที่ยึดหลักการผู้เรียนเป็นสำคัญเพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ ทางด้านนายกมลรอดคล้ายรองเลขาธิการกพฐกล่าวว่ากระทรวงศึกษาธิการได้ตระหนักถึงความสำคัญของศิลปวัฒนธรรมและหัตถกรรมไทยจึงจัดงานดังกล่าวเพื่อเปิดโอกาสให้เด็กไทยได้แสดงออกผ่านทักษะต่างๆพร้อมทั้งช่วยจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กไทยได้พัฒนาศักยภาพที่โดดเด่นของตนเองให้สามารถก้าวสู่การแข่งขันในเวทีระดับโลกได้
สุดท้ายเป็นเลขศูนย์แสดงสองลงตัว ถ้าเราลองเปลี่ยนตัว
มาต่อกันที่การโยกย้ายตำแหน่งของผู้บริหารระดับสูงในกระทรวงวัฒนธรรมกันค่ะ นายปรีชากันทิยะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมลงนามในคำสั่งโยกย้ายข้าราชการอำนวยการระดับสูงผู้อำนวยการวัฒนธรรมจังหวัด สิบสาม คนดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางพิมการชัยจิตสกุลเป็นผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี สอง นางศศิธรสุวรรณมณีเป็นผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาคร สาม นายมาโนชคำศรีเป็นผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ สี่ นางสิริพรทองทวี เป็นผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพัทลุง ห้า นายประยูรหนูสุข เป็นผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตรัง หก นายบัญญัติแสวงดี เป็นผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงคราม เจ็ด นางประนอมคลังทอง เป็นผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรี แปด นางประภาพันธ์อินทรประเสริฐ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสิงห์บุรี เก้า นายอนันต์นาวิไล เป็นผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรี สิบ นางสายรุ้ง ธาดาจันทร์ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา สิบเอ็ด นายสโรจน์ รัตนมาศ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดน่าน สิบสอง นางขันทอง สุทธนะ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ และ สิบสาม นายธนธนไทยคำกลาง เป็นผู้อำนวยการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรค่ะ
ครับมาต่อกันที่ความเป็นเลิศของนักวิจัยไทยกันนะครับ นักวิจัยมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับค้นพบสนามไฟฟ้าและเตรียมสำรวจร่วมกับองค์การนาซาเพื่อเตรียมพร้อมกับพายุสุริยะที่จะพุ่งผ่านกระทบชั้นบรรยากาศของโลกครับ ดรกิติพัฒน์มาลากิจ นักวิจัยปริญญาเอกและศาสตราจารย์ดรเดวิด ลูโฟโล อาจารย์ด้านฟิสิกส์จากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ในฐานะหัวหน้าห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ อวกาศและอนุภาคพลังงานสูง ผู้ค้นพบสนามไฟฟ้าที่บ่งชี้ถึงการเชื่อมต่อใหม่ของสนามแม่เหล็ก ร่วมกับรองศาสตราจารย์ดรไมเคิลเช จากมหาวิทยาลัย University of Delaware และรองศาสตราจารย์ดรพอลคาสัก จากมหาวิทยาลัย West Virginia University เปิดเผยถึงงานวิจัยในครั้งนี้ว่า ได้ค้นพบสนามไฟฟ้าที่บ่งชี้ถึงการเชื่อมต่อใหม่ระหว่างสนามแม่เหล็กของโลกและสนามแม่เหล็กจากดวงอาทิตย์ ซึ่งจะทำให้อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าจากพายุสุริยะสามารถพุ่งผ่านเข้ามากระทบดาวเทียมและชั้นบรรยากาศในบริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ได้ทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบกระแสไฟฟ้าระบบการบินและระบบการสื่อสารของโลกทั้งนี้ได้เตรียมสำรวจกับนาซาเพื่อเก็บข้อมูลของการเชื่อมต่อใหม่ของสนามแม่เหล็กอย่างละเอียดเพื่อสร้างความเข้าใจที่นำไปใช้ในการคาดการณ์ล่วงหน้าและเพื่อวางแผนรับมือกับการเกิดพายุสุริยะ ผลงานการค้นพบสนามไฟฟ้าในครั้งนี้นักวิจัยได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยและยังได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานในวารสาร Physical Review Letters ซึ่งจะทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจพบและเข้าใจปรากฏการณ์ในการเชื่อมต่อใหม่ในการในสนามแม่เหล็กได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งความเข้าใจใหม่ๆที่เกิดขึ้นนี้จะนำไปสู่การพยากรณ์ล่วงหน้าได้ว่าจะเกิดการเล็ดลอดของอนุภาคมีประจุเข้ามาในสนามแม่เหล็กโลกเมื่อใด เพื่อวางแผนรับมือกับพายุสุริยะ และเตรียมความพร้อมไม่ให้เกิดความเสี่ยงต่อทุกชีวิตบนโลกนี้ได้ครับ ครับแล้วเราไปต่อกันที่ผลสำรวจของคุณภาพการศึกษาไทยในสายตาประชาชนจากสวนดุสิตโพลกันครับ การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาติ เนื่องจากเป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพของประชากร แต่ในระยะหลังที่ผ่านมาพบว่าการศึกษาไทยนั้นขึ้นอยู่ใน อยู่ในสภาวะที่น่าเป็นห่วง ซึ่งจากการจัดอันดับการศึกษาไทยในอาเซียนนั้นพบว่าการศึกษาไทยอยู่ในกลุ่มสุดท้ายตามหลังประเทศกัมพูชาและฟิลิปปินส์ โดยทางสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศจำนวน หนึ่งพันสิบแปด คน ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในหัวข้อคุณภาพการศึกษาไทยในสายตาประชาชนพบว่า ประชาชนร้อยละ แปดสิบหกจุดสี่สี่ เชื่อว่าคุณภาพการศึกษาไทยรั้งท้ายในกลุ่มประเทศอาเซียน เนื่องจากผลการจัดอันดับพบว่าการศึกษาไทยอยู่รั้งท้ายบ่อยครั้งและเด็กในปัจจุบันไม่ค่อยสนใจการเรียนนัก ส่วนกระทรวงศึกษาธิการมีการเปลี่ยนแปลงรัฐมนตรีและนโยบายอยู่บ่อยครั้ง ส่วนร้อยละ สิบสามจุดห้าหก เห็นว่าการศึกษาไทยไม่ได้รั้งท้ายอาเซียน เพราะเด็กไทยมีความสามารถ ฉลาด เรียนรู้เร็ว และยังได้รับรางวัลจากการแข่งขันในระดับนานาชาติมาแล้วหลายครั้ง ส่วนวิธีการ หรือแนวทางการแก้ไขคุณภาพการศึกษาไทยให้สามารถพัฒนาและแข่งขันกับประเทศต่างๆนั้น อันดับหนึ่ง ร้อยละ สามสิบสี่จุดหนึ่งสอง เห็นว่าควรปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนให้ทันสมัยเป็นสากล ตลอดจนพัฒนาสถานศึกษารัฐและเอกชนให้มีคุณภาพมาตรฐานเท่าเทียมกัน รองลงมาร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่หก เสนอให้รัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการต้องมีนโยบายที่ต่อเนื่องและชัดเจน สามารถนำไปปฏิบัติได้ และอันดับสาม ร้อยละ สิบห้าจุดแปดแปด บุคลากรทางการศึกษา ครูอาจารย์ ควรเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถตรงกับวิชาที่สอน และพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพมากขึ้น ในอันดับที่สี่นะครับ ร้อยละ สิบสองจุดศูนย์ห้า ควรส่งเสริมและเปิดโอกาสให้เด็กได้พัฒนาตนเองเข้าร่วมกิจกรรม แข่งขันในระดับต่างๆ มีทุนสนับสนุนทางการศึกษา ส่วนอันดับที่ห้า ร้อยละ สิบจุดสี่เก้า พ่อแม่ผู้ปกครองควรให้รับควรควรให้การสนับสนุนปลูกฝังเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการศึกษาให้กับเด็กครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วค่ะ คุณกิติกรนันทวงศ์และดิฉันวัฒนีสกังพร้อมด้วยทีมงาน ETV ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ